อยากเจอเธอมันต้องทน แม้ต้องคอยผจญกับรถติด
อย่าดมอย่าดม โจดูแล้วมันเลย
เฮ้ยอัดยาดมไม่เลยดิที่จมูกอ่ะ
หน้ามั่นใจนิดนึง
ปีห้าปีห้าติดธงแล้วไหมอ่ะติดอะไรนะ
หน้ามั่นใจด้วยหน้ามั่นใจอย่าดมพร้อม น้องไม่ต้องบอกมันเลยให้มันลงมา
แต่ โคตรเสียวอ่ะ ไอ้ย
กรี๊ดเลย
แตก
จะร้องไห้เลย
เครื่องเลยอ่ะ
ทำน้องตกใจเลยอ่ะ
ไม่มีนับเลย ไม่นับเลยอ่ะ
สัญญา กรี๊ดดังๆเนี่ยกรี๊ดดังๆ
ไม่จริงถ้ามึงยืนอยู่งั้นนานๆยิ่งเสียวนะเว้ย
เออ
ต้องลงมาให้เร็วอ่ะ ยิ่งลงเร็วเท่าไหร่ยิ่งยิ่งยิ่ง
เฮ้ยก๊อฟก๊อฟ ไม่เสียว
ปล่อยอะไร
ปล่อยเหี้ยอะไรคนเสื้อเขียว
ไม่เป็นไรเอาเลยอุ้มแขวนตัวแล้ว
ไม่ก็อย่าไปสนใจเดี๋ยวเดี๋ยวหมดความมั่นใจ
นี่ไงอุ้มลงแล้ว
เพื่อนแล้วมีเพื่อนแล้ว
ต้องมีเพื่อนต้องมีเพื่อน
เฮ้ยมันร้องไห้แล้วว่ะเหี้ยไหวเหรอวะ
ใคร
ไอเหมียวอะ
เดี๋ยวจะเป็นหน้า
บ้าไอ้เสื้อเขียวยังอยู่เลย
เสื้อเขียวอยู่ ไม่ต้องกลัว
บีบอ๋อบีบ
จับไว้เฉยๆจับไว้เหี้ย
บีบหลับตาจับเชือกไว้สองมือนิดนึงเออ โอ้โห
ตะกี้ถ่ายโจแล้วเหรอ
ไม่ทันนี้แต่แต่กูเห็นหน้า ไอ้ขี้หมาเชี่ย
ไอ้อย่างเงี้ยเลยเว้ย
ว้า โคตรแมนนี่
ไอ้เหี้ยกูเห็นหน้าคน
เฮ้ยถือว่าแมนแล้วนะเว้ยขึ้นไปเล่นเนี่ย
โอ้ย
ฮะอะไรนะ
ถือว่าแมนแล้ว
เฮ้ยบัตรหมดพอดี
เดี๋ยวซื้อใหม่สองใบเอง ใช่ลงมาไม่มีอะไรเลย
ขำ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 
เออ
หลับตาไว้ถ้ากลัวหลับตากอดกอดเชือกไว้กอดเชือกไว้
เอามันมา ตาดำหมดเลยอ่ะ
มึงตกใจแล้วเราลง
ไอ้ไม่บอกกูยังงงเลยอ่ะ
เขาก็ไม่บอกกูตอนลงเขาไม่บอกกูแต่คือถ้ามึงอยู่นะมึงพร้อมที่จะลงแล้วมึงเข้าใจว่ากู
มึงยังมองไอ้เหมียวอยู่เลยอ่ะ
มันมองไอ้เหมียวเว้ยเมื่อกี้ใครเห็นหน้าบ้างวะ
แม่งร้องกรี๊ดเลยว้า
เสื้อแดงขำเลย แม่งงี้เลยมือไม่จับ